กราบสวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมสอแสบงแห่งคนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระภูมิพลอดุลยเดชสยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรในรัชกาลที่9ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทเหรียญนี้เป็นพระเศียรใหญ่นะครับท่านยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านดูให้จนจบคลิปนะครับท่าน ท่านจะได้รู้ว่า เหรียญปีพศนี้ติดอยู่1 ใน 10 อันดับที่หายากหรือไม่ และที่สำคัญ ราคาในระดับ UNC จะตกอยู่ที่ ประมาณเท่าไหร่ และเหรียญที่ผ่านการใช้แล้วจะตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านดูไปให้จบคลิปเลยนะครับ เรามาดูครับเนี่ยลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบ2สีนะครับท่านนิกเกิลนิวคิวโปนิเกิลครับ แล้วก็สีทองครับท่านคิวโปนิเกิลอยู่ด้านนอกครับสีทองอยู่ด้านไหนครับเนี่ยดูดีๆนะครับ ลักษณะของเหรียญเป็นแบบนี้ครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านคือภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังของรัชกาลที่9ครับท่าน ตัวหนังสือจะบางไปหน่อยครับแต่ก็ชัดเจนอยู่นะครับเห็นชัดเจนอยู่นะครับท่านเนี่ยสำหรับตัวหนังสือนะครับ ก็เป็นเหรียญที่ผมสมบูรณ์แบบออกการทีเดียวครับ แล้วมาดูบรมรูปพระองค์ท่านโอ้ครับ สวยงามมากครับบรมรูปพระองค์ท่านครับแบบนี้ ถ้าใครมีอยู่อนาคตรุ่งนะครับเนี่ยสำหรับปีพศนี้นะครับไม่ธรรมดาแน่นอนครับเพราะเป็นเหรียญที่สวยงามเอาการครับ เป็นพระเศียรใหญ่นะครับท่าน เราดูขอบเฟืองครับนี่ครับขอบเฟืองสลับเรียบครับสำหรับเหรียญ10 บาทนี่จะสั้นกว่าเหรียญ2 บาทเยอะนะครับ มันเป็นลักษณะเดียวกันแต่ว่าเหรียญ10 บาทจะสั้นกว่าครับเหรียญ2 บาทจะยาวกว่าครับท่าน สวยงามเอาการนะครับขอบเฟืองสลับเรียบนี่นะครับ แล้วมาดูด้านหลังครับเนี่ย ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับนี่ตัวหนังสือก็ชัดเจนอยู่ครับแต่รู้สึกจะบางไปนิดหนึ่งครับ นี่ครับประเทศไทยครับ แล้วก็อักษรเบลครับ4ตัวครับ3ตัวชิดกันอยู่อีกตัวหนึ่งห่างออกมานิดหนึ่งครับ สำหรับอักษรเบลนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านเพราะว่าจะได้เอามือลูบๆคลำๆดูว่า เป็นเหรียญอะไรกันแน่ระหว่างเหรียญ5 บาทหรือ10 บาทประมาณนั้นแหละครับท่าน สำหรับพศ 2558 ครับท่าน 2558 นะครับไม่ได้ติดอยู่1 ใน 10 อันดับที่หายากนะครับสำหรับปีพศ 2558 เนี่ย ส่วนตรงกลางคือวัดอรุณราชวรารามครับท่านสวยงามการนะครับสำหรับวัดอรุณนี้ครับท่าน เรามาดูรอยนูนนี้ครับเหรียญที่สมบูรณ์แบบตรงนี้ต้องเห็นชัดเจนครับรอยนูนครับนี่ครับ ตรงกลางนี้นะครับ แบบนี้ครับ สวยงามกันนะครับ แล้วก็ต่ำลงมาอีกนิดคือแม่น้ำเจ้าพระยาครับจะล้นไม่ล้นแหล่อยู่แล้วนะครับเนี่ยแล้วก็ล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาทอาราบิกนะครับ สำหรับเหรียญ5 บาทด้วยเหรียญ10 บาทปีพศ 2558 เนี่ย ความหนาของเหรียญเลยครับ ความหนาของเหรียญอยู่ที่ เท่าไหร่ครับเนี่ย26 มิลลิเมตรครับท่าน น้ำหนัก 8.5 กรัมครับท่านสำหรับ เหรียญ10 บาทพระเศียรใหญ่ปี 2558 นี่นะครับท่าน จำนวนการผลิตเลยครับจำนวนการผลิตอยู่ที่91 ล้าน พอดิบพอดีเลยครับท่าน 2558เนี่ย91 ล้านพอดิบพอดีเลยครับท่าน91 ล้านไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับท่าน ในระดับ UNC ครับตกอยู่ที่เหรียญละ40 บาทต่อ1เหรียญนะครับท่าน40 บาทนะครับ ต่อ1เหรียญนะครับสำหรับปี 2558นี่ครับ ถ้าผ่านการใช้แล้วตกอยู่ที่เหรียญละ15 บาทถึง20 บาทเท่านั้นเองนะครับท่านไม่แพงนะครับ20ถึง15 บาทถึง20 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับ ปีพ.ศ. 2558 พระเศียรใหญ่เหรียญนี้นะครับ